ยังพบต่อเนื่องนะคะ กรณีผู้สูงอายุถูกเรียกคืนค่าเบี้ยยังชีพย้อนหลัง ล่าสุดในพื้นที่อำเภอเมืองนครราชสีมาพบผู้สูงอายุถูกเรียกคืนเงินมากกว่า 600 คนนายวิเชียร จันทรโณทัยผู้ว่านครราชสีมาเปิดเผยว่า ภายหลังพบผู้สูงอายุ 13 คนในตำบลจอหอ ถูกเทศบาลตำบลจอหอเรียกคืนเบี้ยยังชีพรายละ 80,000 ถึง 100,000 บาท และมีผู้สูงอายุ 9 คนนำเงินมาจ่ายคืน แต่อีก 4 คนยอมรับว่าไม่มีเงินมาคืนให้ทำให้ถูกส่งเรื่องฟ้องศาลเป็นคดีทางแพ่ง ซึ่งขณะนี้จากการสำรวจในระบบทั้ง 32 อำเภอของจังหวัด พบผู้สูงอายุถูกเรียกเก็บเบี้ยยังชีพย้อนหลัง 610 คน แต่ละรายยอดเงินไม่เท่ากันมีตั้งแต่ 10,000 ถึง 100,000 บาท ซึ่งตามระเบียบการเรียกคืนเงิน ผ่อนปรนให้จ่ายเป็นรายเดือน หากใน 1 ปีจ่ายครบไม่ต้องเสียดอกเบี้ย แต่หากเกินจะเสียดอกเบี้ยร้อยละ 7.5 ต่อปี ซึ่งการสำรวจนี้กรมบัญชีกลางให้ท้องถิ่นสำรวจตั้งแต่ปลายปี 62 และขณะนี้หน่วยงานภาครัฐกำลังเร่งให้ความช่วยเหลือผู้ที่เดือดร้อน ไม่มีเงินคืนให้ได้รับผลกระทบน้อยที่สุดค่ะ